สุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปณเมรุวัดธาตุทองเขตวัฒนา ในการพระราชทานเพลิงศพรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงคุณอารามสุขันธนาค ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมเนื่องจากปอดติดเชื้อแบคทีเรีย เมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม 2564 สิริอายุรวม 94 ปี รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงคุณอารามสุขันธนาค เกิดที่กรุงเทพมหานครเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน 2469 เป็นบุตรของร้อยเอกหลวง ประภัยพิมพการ กับนางประภัยสุขันธนาค สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นที่โรงเรียนราชินี และมีความตั้งใจที่จะเป็นแพทย์รักษาผู้ป่วย จึงสอบเข้าเรียนต่อชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาแผนกวิทยาศาสตร์ และระดับอุดมศึกษาที่คณะวิทยาศาสตร์เตรียมแพทย์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เป็นเวลา 2 ปี แล้วไปเรียนที่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล จนสำเร็จการศึกษาแพทยศาสตร์บัณฑิตในปี 2493 ต่อมาในปี 2496 ได้รับการบรรจุเป็นข้าราชการพลเรือน ในตำแหน่งอาจารย์สังกัดภาควิชาสูติศาสตร์ นรีเวชศาสตร์ และได้รับโอกาสครั้งสำคัญในชีวิต ให้เป็นหนึ่งในคณะแพทย์ผู้ถวายงานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการถวายพระประสูติการพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในปี 2495 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในปี 2498 และสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีในปี 2500 รวมทั้งได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เป็นหนึ่งในคณะแพทย์ผู้ถวายงาน และเฝ้าพระอาการ สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยยิกาเจ้า ก่อนเสด็จสวรรคตในปี 2498 ต่อมาปลายปี 2500 รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงคุณอาราม ได้รับทุนฟลูไบรท์และทุน ICA ไปศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนีย ฟิลาเดลเฟีย และมหาวิทยาลัยดุ๊กนอร์ทแคโรไลนาสหรัฐอเมริกา เมื่อกลับมาได้ไปใช้ทุนที่คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ก่อนโอนย้ายกลับมาเป็นอาจารย์ที่คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และเกษียณอายุราชการในปี 2529 จากนั้นได้ปฏิบัติหน้าที่เป็นแพทย์ประจำที่ศูนย์บริการสาธารณสุข สำนักอนามัยกรุงเทพมหานครหลายแห่ง ตามความมุ่งหมายในการเรียนแพทย์เพื่อช่วยเพื่อนมนุษย์โดยเฉพาะผู้หญิงไทย ทั้งยังได้ปฏิบัติหน้าที่แพทย์ประจำศูนย์แพทย์พัฒนาสัปดาห์ละ 2 วัน จนเกษียณจากการทำงานอีกครั้งเมื่ออายุ 80 ปีเศษ รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงคุณอารามสุขันธนาค ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์สำคัญอาทิ ประถมาภรณ์มงกุฎไทย ประถมาภรณ์ช้างเผือก และตติยจุลจอมเกล้า